วินโยนามาศาสนาสาอายุ วินเยทิเตศาสนังทิตังโหติ อนาคเตกาเล รจีระเคียสติ พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอาย จะรักษาไว้ ซึ่งพระศาสนา
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่เพื่อนสาธมิกทุกรูปนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสเจริญกุศลกระทำคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับตนเอง ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เกิดขึ้นมาแล้ว ก็มีแต่บ่ายหน้าไปหาความตาย บางคนก็ตายช้า บางคนก็ตายไว บางคนก็ไม่อยากตาย แต่ถ้าหากว่าใครก็ตาม เกิดขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าบุคคลคนนั้นจะมีความปรารถนา หรือไม่มีความปรารถนาที่จะตาย อย่างไรเสียท้ายที่สุดก็ต้องตายด้วยกัน แต่การตายของคนของสัตว์ทั้งหลายนั้น จะมีที่สิ้นสุดหรือไม่มีที่สุด ไม่มีที่สิ้นสุดตรงความตาย ก็อยู่ที่ว่าบุคคลคนนั้นเป็นใคร ถ้าหากว่าบุคคลผู้เกิดขึ้นมา บนโลกใบนี้ เป็นบุคคลที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับปัญญาตั้งแต่ปฏิสนธิตั้งแต่เกิด แสดงว่ามีต้นทุนดี ต้นทุนดีในที่นี้ก็คือต้นทุน ที่เป็นเหตุปัจจัยเกื้อกูลแก่การเจริญกุศล เป็นกุศลที่เป็น ญาณสัมปยุตหรือญาณวิปยุตก็ตามที่เกิดขึ้นในภายหลัง ก็มีปัญญาตั้งแต่ปฏิสนธิเกื้อกูล ปัญญาตั้งแต่ปฏิสนธิตั้งแต่เกิดนั้น จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย โดยฐานะเป็นอุปนิสัยปัจจัยแก่กุศลกรรม ที่เป็นฌานกุศลบ้างวิปัสสนากุศลบ้าง จนกระทั่ง กระทำมรรคกุศลให้เกิดขึ้น ฉะนั้นกุศลในธรรมวินัยนี้ที่พระองค์ประกาศแสดงแก่สัตว์ทั้งหลาย ก็มีทั้งกุศลที่เป็นกามาวจร กุศลที่เป็นรูปาวจร กุศลที่เป็นอรูปาวจร และกุศลที่เป็นโลกุตระ อันบุคคลใดก็ตามที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ ก็สามารถเจริญกุศล ได้ทั้ง สี่ประเภท ปุถุชนสามารถเจริญกุศลที่เป็นกามาวจรก็ได้รูปาวจรก็ได้อรูปาวจรก็ได้ โลกุตระกุศลก็ได้ บุคคลผู้เป็นพระเสกขะเป็นพระโสดาบันคือเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีอนาคามี บุคคลเหล่านี้ก็ยังสามารถเจริญกุศล ทั้งที่เป็นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรและโลกุตระได้ ส่วนบุคคลผู้เป็นพระอเสกขะกล่าวคือพระอรหันต์หรือที่เราอาจจะได้ยินได้ฟังว่าเป็นพระขีณาสพเป็นผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว บุคคลผู้เป็นพระอรหันต์นั้น ไม่มีการเจริญกุศลใดๆให้เกิดขึ้นอีกเพราะว่าสภาพจิตใจของท่าน หมดเหตุหมดปัจจัยที่จะทำให้กุศลกรรมเกิดขึ้น เหตุปัจจัยที่จะทำให้กุศลเกิดขึ้นก็คือกิเลสโยม ถ้าหากว่าในขันธสันดานของบุคคลใดยังมีกิเลสอยู่ ขันธสันดานของบุคคลนั้นสามารถเจริญกุศลให้เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าหากว่าในขันธสันดานของบุคคลใดไม่มีกิเลส ในอัตภาพ ขันธสันดานของบุคคลนั้นไม่สามารถเจริญกุศลได้ หมดเหตุหมดปัจจัย ฉะนั้นเราก็ ยังโชคดีนะ ยังเจริญกุศลได้นะโยมจรุงใจนะ ถ้าเป็นพระอรหันต์นะหมดสิทธิ์เจริญกุศลเลยนะ และดีไหมดี ไม่ได้เจริญกุศลนั่นดีนะเพราะกิริยาอาการใดๆที่ท่านกระทำเหมือนอย่างที่ท่านเคยเป็นปุถุชนเคยเป็นพระเสกขะอยู่ การกระทำนั้นๆที่ก่อนหน้านั้นเป็นกุศล แต่หลังจากที่เป็นพระอรหันต์แล้วก็เป็นกิริยา อย่างเช่นว่า ตอนที่ท่านบวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้ ท่านเคย บิณฑบาตและประพฤติสารานิยธรรม นำอาหารบิณฑบาต มา แบ่งแก่เพื่อนสพรหมจารี ในการที่ให้ทานตอนที่ท่านเป็นปุถุชนตอนที่ท่านเป็นพระเสขะตอนนั้นเป็นบุญอยู่ แต่เมื่อท่านได้เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับ บรรลุเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและเป็นพระอรหันต์ไปตามลำดับ ท่านก็ยังประพฤติสารานิยธรรมอยู่ แต่ตอนที่เป็นพระอรหันต์ประพฤติสารานิยธรรมนั้นตอนนั้นจิตใจของท่าน เป็นกุศลหรือเป็นกิริยา โยมเกตเป็นกุศลหรือเป็นกิริยา ตอนที่ท่านได้อาหารบิณฑบาตมาและนำอาหารบิณฑบาตแบ่งให้กับเพื่อนสพรหมจารีเหมือนเดิมนั่นแหละอาการเหมือนเดิม เหมือนตอนที่ท่านเป็นปุถุชนเหมือนตอนที่ท่านเป็นพระเสกขะ แต่สภาพจิตใจของท่านตอนที่เป็นพระอรหันต์นั้นเป็นกุศลหรือกิริยา เป็นกิริยานะ ต้องมีการ หันไปส่งสายตา ทำปากมุบมิบมุบมิบกิริยากิริยากิริยาอ่าเดี๋ยวจะตอบผิดนะเดี๋ยว อ๋อ มั่นใจนะอ๋อมั่นใจอ๋อ เดี๋ยว กำลังคิดถึงดอกไม้อ๋อ จะจัดดอกไม้บูชาอีกแล้วใช่ไหมอืม ฉะนั้นสภาพจิตใจของพระอรหันต์โยม ไม่มีกิเลสเกิดขึ้นกับท่านอีก การกระทำใดๆก็ตามที่เป็นความดีที่เคยทำในกาลก่อนก็ยังเป็นความดีนั่นแหละ แต่ความดีนั้นเป็นความดีในชั้นของกิริยา การให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาของท่าน เป็นความดีในชั้นของกิริยา เมื่อพระอรหันต์ตาย เราจะใช้คำว่านิพพานบ้างปรินิพพานบ้าง นะโดยมากเราจะไม่ค่อยได้ยินได้ฟังว่ามีคนพูดถึงพระอรหันต์มรณภาพ หรือพระอรหันต์ตาย โดยมากจะได้ยินว่าพระอรหันต์นิพพานหรือพระอรหันต์ปรินิพพาน ถ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็จะมีศัพท์ที่เราคุ้นกันก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราปรินิพพาน หรือดับขันธปรินิพพาน ตอนที่พระอรหันต์ปรินิพพานคือตอนที่ท่านตาย จุติจิตของท่านเกิดขึ้นก็ดับไป มีปฏิสนธิอีกไหม ไม่มีแล้วนะไม่มีปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นอีกไม่ว่าจะในภพภูมิไหนๆก็ตามไม่มีอีกแล้ว ฉะนั้น กิเลสเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เจริญกุศล และ กิเลสที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เจริญกุศลได้นั้นน่ะเจริญกุศลได้ถึงอรหัตมรรคกุศลเลยนะ เมื่ออรหัตมรรคเกิดขึ้นดับไป กิเลสที่ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นในระหว่างนั้น ก็ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นอีกเลย นะ พระอรหันต์ก็เลยเป็นผู้ที่ไม่มีกิเลส ห่างไกลจากกิเลส ในฐานะที่ละได้โดยสิ้นเชิงและกิเลสนั้นไม่กลับมาเกิดในขันธสันดานของท่านอีก นั้นการที่พระอรหันต์ จุติแล้วก็ไม่มีปฏิสนธิอีกก็เป็นการบอกให้รู้ว่า ศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเป็นการสอนให้ผู้ปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติจนถึงความสิ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงเลยนะ ทำไมสิ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงก็เพราะว่าเมื่อไม่มีขันธ์ห้าอุบัติเกิดขึ้นในภพใหม่ มีทุกข์ไหมทีนี้ ไม่มีชาติไม่มีชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสไม่มีอีก เมื่อไม่มีก็แสดงว่าทุกข์ได้หมดสิ้นไปดับสิ้นรอบหมดแล้ว ฉะนั้นการเจริญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้ขนขวายเจริญกุศลในแต่ละวัน ได้ครบบุญกิริยาวัตถุสิบไหมโยมเกต ทานได้ให้ไหม ให้ศีลรักษาไหม รักษาภาวนาเจริญไหม เจริญอปัจจยนะอ่อนน้อมได้ประพฤติอยู่ไหมหรือว่า เรามันคนเท่ากัน คุณจะลุงใจ แม้คุณจะเกิดก่อนฉันนะแต่คุณก็ฉันก็เท่ากันฉันจะไม่เคารพคุณนี่มี ไม่มีเวลาคิดเลยนะโอ้โหโชคดีมากเลย ไม่มีเวลาคิดคิดถึงแต่ว่าน้ำขาดแคลนเหลือเกินจะหาน้ำมาถวายพระยังไงจะหาน้ำมาให้กับผู้ปฏิบัติอย่างไร ขนขวาย เมื่อเช้า นะโยมเมื่อวานนี้ก็โยมวยาวจะก่อนนะโยมเต้ยโยมสุปรินยิ้มน้อย ก็ได้ทำหนังสือขอน้ำ นะขอน้ำไปทางหน่วยงานราชการ ทาง โรงเรียนนายสิบทหารบกนะ เพื่อที่จะ รับความอนุเคราะห์ ให้น้ำหาน้ำมาถวายพระภิกษุสามเณร ให้กับผู้ปฏิบัติ ฉะนั้น ทานศีลภาวนานี่ก็เป็น บุญกิริยาวัตถุแล้วก็อปัจจยนะอ่อนน้อมอ่อนน้อมนี่ก็เป็นบุญกิริยาวัตถุนะ โยมอย่าไปคิดว่า คนอย่างฉันน่ะ จะให้ก้มหัวให้คนอื่นเนี่ย ไม่ใช่ฐานะ เออคิดแบบนี้ละซวยเลยนะซวยเลยคำว่าซวยในที่นี้คือโอกาสที่บุญประเภทอปจายนะจะเกิดขึ้นเนี่ยหมดโอกาสเลย นั้นความอ่อนน้อมเนี่ย เป็นความโชคดีที่คนไทยเราตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะสอนมา ให้รู้จัก ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ สิทธิเสรีภาพเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้ยินนะสมัยอาตมาเด็กๆไม่ค่อยได้ยินนะขืนไปเรียกร้องสิทธิเสรีภาพกันไม้เรียวจะมาก่อนนะ ไม้เรียวมาในหลังลายแน่เออจะมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพอะไรแบบนี้ ไม่มี คุณทำให้ฉันเกิดมาคุณต้องเลี้ยงดูเออคิดแบบนี้ก็ได้นะ คิดแบบทำให้จิตใจของตนเองเนี่ย ขาดคุณธรรมประเภทกตัญญูกตเวที น่าเห็นใจ นะสำหรับผู้ที่มีแนวความคิดมีลักษณะความคิดในลักษณะนี้ เพราะเมื่ออปจายนะไม่เกิดขึ้นความอ่อนน้อมไม่เกิดขึ้นบุญที่ควรจะได้บุญที่ควรจะเกิดหายไปอย่างหนึ่งแล้ว แต่ในสมัยก่อนนะใครไปใครมาคนนั้นคนนี้มาจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามแต่เราดูแล้วเนี่ยคนคนนี้เนี่ยมีอายุอานามมากกว่าเรา บุคคลผู้เป็นพ่อเป็นแม่บุคคลที่คอยแนะนำบอกกล่าวเราก็จะเอ้า ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พี่ไหว้ป้าไหว้น้าไหว้อาไหว้คนนั้นคนนี้ ให้ทำความคุ้นเคยให้รู้จักอีกคนก็รับไหว้ ทักทายปราศัยความสนิทสนมกลมเกลียวก็เกิดขึ้นอปจายนะนะเกิดขึ้นแล้ว นะเวยาวัจจะล่ะ ร้อยดอกไม้นี่ขนขวายในกิจการงานไม่มีโทษเหมือนกันนะร้อยดอกไม้ ช่วยถวายพระอีกคนก็เก็บอีกคนก็ร้อย นะ อีกคนก็นำมาถวายพระ หรือทำเอง ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วนำมาถวายพระ อืม เวยาวัจจะไม ล้างถ้วยล้างจานปัดกวาดเช็ดถูเสนาสนะของสงฆ์แบบที่โยมทำกันทุกวัน มาใช้ภาชนะ เกี่ยวกับการจัดวางสิ่งของ หรือวัตถุอุปกรณ์ใดๆก็ตามที่เราใช้สอยแล้วก็ทำความสะอาดขนขวาย อย่างนี้เรียกว่าเวยาวัจจะเวยาวัจจะไมบุญ นะกี่อย่างแล้วเนี่ย ทานศีลภาวนาอปจายนะเวยาวัจจะ ต่อไปก็ปฏิทาน ให้ส่วนบุญ ให้ส่วนบุญเนี่ยให้อะไรเนี่ยปฏิทานนะ บุญที่เรามีนั่นแหละ คนอื่นจะได้รับหรือไม่ได้รับเนี่ยเราได้บุญไหมตอนเราให้ เกิดวัน พระก็พาว่าทุกวันทุกวันอิทังเม ญาตินังโหตุ สุหิตาโหนตุ ญาตโย กลับไปเอ๊ะกูจะได้บุญหรือเปล่าเนาะญาติจะมารับหรือเปล่าเอ๊ะถ้าญาติไม่มารับเนี่ยเราจะได้บุญไหม หรือว่าไม่ได้ เอ๊ะมันยังไง อย่างเงี้ยถ้าคิดแบบนี้นะคิดได้ แต่ ใจที่จะทำให้กุศลเป็นไปอย่างต่อเนื่องเนี่ย เกิดยาก เพราะมันมีความลังเลสงสัย ฉะนั้น บุคคลผู้ อุทิศส่วนบุญโยม คนจะได้รับหรือไม่ได้รับคือบุคคลที่ล่วงลับไปเขาจะอยู่ในฐานะที่ได้รับก็มีไม่ได้รับก็มี เขาจะได้รับหรือไม่ได้รับเขาจะอนุโมทนาหรือไม่อนุโมทนาก็ตามบุญเกิดขึ้นกับเราหรือยัง บุญเกิดขึ้นกับเราแล้วเพราะเป็นการให้ส่วนบุญ โยมต้องแยกดีนะการให้ส่วนบุญเนี่ย ก็คือบุคคลคนนั้น ที่เราอุทิศไปให้เขาจะได้รับหรือไม่ได้รับแต่บุญที่เราให้ และเป็นการให้ส่วนบุญของเราเป็นบุญประเภท การให้ส่วนบุญเนี่ยเกิดขึ้นกับเราไหมบุญเกิดขึ้นกับเราไหม บุญเกิดขึ้นกับเรานะโดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีผู้รับ อ้าวต่อไปปัตตานุโมทนา ปัตตานุโมทนาใหม่ก็คืออนุโมทนาในส่วนบุญที่เขาอุทิศให้ ต้องฝึกตั้งแต่ตอนเป็นคนตอนที่ยังเป็นๆอยู่นะโยมนะ เกิดโยมเกตจัดดอกไม้ แล้วบอกเออนี่เธอ วันนี้ฉันไปจัดดอกไม้บูชาพระ แบ่งบุญให้นะ แล้วไง ทำไมต้องมาแบ่งด้วยเออแบบนี้ ซวยเลย <laughs> แทนที่จะได้บุญนะเออ คิด ว่าคนอื่นนี่เขาอยากจะ อนุโมทนาสาธุด้วยหรือยังไง ทำเองคนเดียวก็ทำอยากได้หน้าอะไรประมาณนี้นะ ถ้าแบบนี้แสดงว่าจิตใจประเภทอนุโมทนาเกิดไหม ไม่เกิด และถ้าตายไปเนี่ยเขาจะมีโอกาสมาอนุโมทนาบุญกับคนอื่นไหม โอ้น่าจะยากนะ เพราะไม่ได้ฝึกไว้ไง ฉะนั้นเวลาที่ใครแบ่งบุญให้เราอนุโมทนา ระหว่างการอนุโมทนากับริษยาเนี่ยระวังให้ดีนะ ถ้าหากว่าใส่ใจไม่ถูกไม่ตรงเนี่ยแทนที่อนุโมทนาบุญจะเกิดขึ้นกับริษยาแล้ว รู้สึกริษยาไม่พอใจ ไม่ยินดี กับสิ่งที่เขาทำ ไม่ได้ชื่นชมยินดีในทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นในบุญของบุคคลอื่นที่บุคคลอื่นให้ แล้วก็มีการฟังธรรมโยมการฟังธรรมก็เป็นเหตุให้ได้กุศลเหมือนกันการฟังธรรมนะ ฟังแล้วก็แสดงธรรมแล้วก็จะได้ความเห็นที่ถูกตรง ทำไมพูดเรื่องบุญ ตั้งแต่ทานไปจนถึงที่ถูจุกรรมเพราะว่าเรามีการถวายน้ำพระด้วย ถวายน้ำพระได้บุญหรือได้บาปโยมถวายน้ำพระเนี่ย เออได้บุญนะ สองเสียงเลยนะสามเสียงสี่เสียงไม่มีใครบอกว่าได้บาปนะ ไม่มีใครบอกว่าได้บาปนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โยม มีการพูดคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุ ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา เขามีการทำ TikTok ใช่ไหม ทำ TikTok บ้างทำ คลิปวิดีโอ ลง YouTube บ้างอะไรบ้างเขาบอกว่านำน้ำ ไปถวาย นำน้ำถวาย ถวายพระ วางไว้บนหิ้งพระถวายพระเนี่ยไม่ได้บุญโยม ยืนยันเลยนะท่านบอกยืนยันเลยไม่ได้บุญ ทีนี้ให้เรานึกถึงภาพ ว่าการถวายน้ำพระพุทธ การถวายน้ำพระ เป็นบุญหรือเป็นบาปถ้าไม่ใช่บุญก็ต้องตรงกันข้ามใช่ไหม ก็ต้องเป็นบาปเพราะไม่มีทางที่จะเป็นกิริยาได้เพราะเราไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ ถ้าไม่ใช่บุญก็ต้องเป็นบาปละ คือมีพระท่านบอกว่าการถวายน้ำพระเนี่ย ไม่ได้บุญ ท่านยืนยันด้วย เมื่อท่านยืนยันแบบนั้นแสดงว่าต้องเป็นบาปแล้วทีนี้ให้เรานึกถึงความเป็นจริงสมมุติว่า โยมจะนำน้ำ ไปถวายพระ โยมเคยไปหน้าพระพุทธรูปแล้วหันข้างให้แล้วก็อืม แบบนี้ไหม ไม่มีนะ โยมทำยังไงล่ะ โยมเตรียมน้ำมาใส่แก้วโอ้โหคัดเลือกมาอย่างดีนะมันแก้วเบญจรงค์นะ เลือกมาอย่างดีน้ำก็เลือกมาอย่างดีนะไอ้ที่น้ำที่เราดื่มแล้วเอามาถวายไหม ไม่ถ้าเป็นน้ำก็น้ำ เปิดใหม่เลยน้ำใหม่เลย น้ำบางทีก็ เป็นน้ำแร่บ้างอะไรบ้าง แล้วพอมาอยู่หน้าองค์พระเป็นไงโยมโอ้โหอาการนอบน้อมเกิดขึ้นเลยใช่ไหมสำรวมก่อนนะ บางคนก็แล้วก็วางวางโอ้โหบรรจงบรรจงจัดวาง ถามว่ากิริยาการแบบนั้นอ่ะเกิดจากจิตที่เป็นบุญหรือเป็นบาป เป็นบุญเกิดจากจิตที่เกิดจากความอ่อนน้อม นั้น พระที่ท่านบอกว่าการถวายน้ำพระ บนหิ้งพระหรืออะไรก็ตามนะ ไม่เป็นบุญ ยืนยันเลย ท่านอาจจะไม่ไม่เคยถวายอันนี้คือสันนิษฐานนะท่านอาจจะไม่เคยถวายน้ำพระ แต่ว่าพระภิกษุที่วัดเขาสนามชัยเนี่ยเช้าๆเนี่ย ร่วมกันทำวัดสวดมนต์นะก็จะมีการถวายน้ำพระแล้ว ถวายน้ำพระทุกเช้าทุกเช้าโดยจะมี พระภิกษุบ้างเณรบ้างหรือโยมบ้างก็จัดเตรียม จัดเตรียมน้ำมาถวายและทุกรูปก็กล่าวคำถวายน้ำ ทุกวัน ฉะนั้นในคราวที่ถวายน้ำ ถามว่าพระองค์มารับไหม โอ้ถ้าพระองค์มารับนี่ อัศจรรย์เลยนะ คือเราเลิกเราเลิกนับถือศาสนาเลย เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์ถ้าพระองค์มารับเนี่ยแสดงว่าพระองค์ไม่ได้ปรินิพพานนะสิต้องไปอยู่ตรงไหนสักแห่งนึงแหละแต่พระองค์ปรินิพพานไปแล้วพระองค์จะมารับได้ไหม ไม่มารับ ที่ท่านวินิจฉัยว่าการให้ ให้ทานในลักษณะเนี้ย มันไม่ครบองค์ประกอบของการให้เพราะไม่มีผู้รับฉะนั้นจึงไม่เป็นบุญจริงๆแล้วการให้น้ำหรือการบูชาสักการะอะไรต่างๆเนี่ย เราถวาย ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเรารู้ไหมว่าพระองค์ มารับหรือไม่มารับพระองค์บริโภคหรือไม่บริโภคเรารู้ว่าพระองค์ไม่ได้มารับ เรารู้พระองค์ว่าไม่ได้มาบริโภคใช้สอยแต่ทำไมเราถวายเพราะเราบูชาคุณ คุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ปรากฏให้เราได้รับรู้รับทราบมีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้นเราก็ให้บูชา แต่พระท่านบอกว่า ไม่มีผู้รับและพูดถึงปาติกปุคลิกทาน การให้ทานกับสัตว์เดรัจฉาน การให้ทานกับผู้ทุศีลการให้ทานกับผู้มีศีลการให้ทานบุคคลผู้ปราศจากราคะภายนอกศาสนาคือคนที่ได้ฌานนอกศาสนาและมีการไล่ลำดับของปาติกปุคลิกทานไปตามลำดับ นั้นไม่มีการพูดถึง การถวายน้ำพระ ที่หิ้งพระ ท่านเอาเอานิยามแบบนั้นมาวินิจฉัย ไม่ได้มองถึงสภาวะจิตใจของผู้ที่ถวายว่ามีความเคารพมีความอ่อนน้อมหรือไม่ ฉะนั้นทาน ที่เราให้แต่ละครั้งแต่ละครั้ง บุคคลคนนั้น จะรับทานของเราไปจะใช้สอยหรือไม่อย่างไรแต่การให้ของเราก็เกิดขึ้นแล้ว บุญเกิดขึ้นแล้ว นะฉะนั้นการถวายน้ำเพื่อบูชาบุญเกิดขึ้นนะโยมนะ ฉะนั้นใครที่ติดตาม ติ๊กต็อก อะไรที่บอกว่าการถวายน้ำพระเจ้า ถวายน้ำที่หิ้งพระไม่เป็นบุญ อาตมาก็ขอยืนยันว่าเป็นบุญนะโยมนะเป็นบุญ ขอให้ดูว่าใจของเราเนี่ยมีความอ่อนน้อมมีความเคารพมีความเข้าใจไหมว่าการกระทำของเราในครั้งนี้เพื่อบูชาคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ได้ให้พระองค์เสวยนะให้เข้าใจตรงกันว่าเราถวายน้ำไม่ได้ให้พระองค์เสวย ถวายอาหารหวานคาว ไม่ใช่ให้พระองค์เสวยถวายจีวรเครื่องใช้ต่างๆไม่ได้ให้พระองค์ใช้สอยแต่เพื่อบูชา จิตที่น้อมไปเพื่อบูชาโยม พระองค์จะทรงพระชนอยู่ก็ตามจะปรินิพพานไปแล้วก็ตามเมื่อจิตสม่ำเสมอกัน นะ ผลก็ย่อมสม่ำเสมอกัน สัตว์ทั้งหลายย่อมไปสุคติเพราะเหตุแห่งความเลื่อมใสแห่งใจ จะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นก็ขอให้เราได้เกิดความเข้าใจว่าบุญกิริยาวัตถุสิบประการที่พูดให้โยมฟังคร่าวๆ ก็เพื่อที่จะให้เชื่อมโยงว่าการถวายน้ำพระ เป็นบุญอย่างไร ไม่ใช่เป็นกิริยานะเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ถ้าไม่ใช่บุญก็ต้องเป็นบาปละ ฉะนั้น เราจะรู้ได้เลยว่าพระภิกษุรูปนั้นจะวินิจฉัยอย่างไรก็ตามจะไม่สามารถมาเปลี่ยนความรู้สึกที่เป็นบุญของเราได้เพราะเราเป็นคนทำไม่ใช่เปลี่ยนไปตามคำของคนนะไม่ใช่ว่า ถวายน้ำพระ ด้วยความอ่อนน้อมแล้วพอไปดู ติ๊กต็อก เฮ้ย ตายแล้วว่าตอนนั้นเป็นบุญหรือเป็นบาปวะเนี่ย เออมันสำเร็จไปแล้ว บุญมันสำเร็จเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสำเร็จไปแล้ว ฉะนั้นการ ทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็ขอให้เราได้ทราบว่าบุญมีหลายประการ การถวายน้ำพระก็เป็นบุญอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในจิตในใจของบุคคลผู้ถวาย ฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเจริญกุศลในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำในวันนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญให้กับ ญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ
ญาตินันเจวะ
สัพพสัตตานันจะ
สัพพสัตตานันจะ
โหตุ
โหตุ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญปัตติง
ปุญญปัตติง
ลัทธานะ
ลัทธานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และจงสำเร็จ
และจงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเทอญ
สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาสุทธิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ